สวัสดีครับก็อยู่กับผม Plern Zone ครับเราอยู่กันในเกม Ninja Alpha นะครับหรือเกม Ninja Naruto มือถือนะฮะสองพันยี่สิบหก กัน ก็ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาอัปเดตตู้กาชากันมีตู้เข้าใหม่แล้วนะครับตัวใหม่เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นตัวไหนแล้วก็ความสามารถเนี่ยเป็นประมาณไหนติดตามได้เลยนะครับในคลิปนี้ครับก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์หรือตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ามันจะอยู่ตรง นี่ตำนานมาเยือนอ้าว เป็นคาคาชินะครับ อ่าสงครามนินจาที่เป็นร่าง ยู อาร์ นะครับตรงนี้ อ่าก็มาเล่นได้นะครับอ่อในส่วนของกล่องนะครับข้างล่างเนี่ยนะครับอ่ากับคะแนนเนี่ยมันรี reset ใหม่นะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเขาแก้ไข bug แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะมีลักษณะแบบว่าอ่าพอตู้ใหม่มาเนี่ยอ่าข้อมูลเก่ามันยังไม่มันยังไม่เคลียร์ออกเนาะมันทำให้เรากดรับของไม่ได้อะไรเงี้ยก็ตอนนี้เหมือนเขาแก้ให้หมดแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้มันจะเป็นอ่าทึบเนาะก็คือเหมือนเรากดรับแล้วแต่จริงๆเราไม่ได้กดรับนะตอนนี้ตัวเกมเขาเคลียร์เรียบร้อยแล้วอ่ะโอเคเราก็มาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ อ่าสำหรับตู้นี้นะครับคาคาชิเราสามารถเข้าไปดูความสามารถมันได้นะครับตัวนี้ก็ อู้เจ็ดร้อยแปดสิบนะเยอะมากนะครับอ่ารางวัลปลดล็อกเนาะเราปลดล็อกตัวนี้เสร็จเราได้พลังป้องกัน สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุกๆการอัพดาวนะครับเราจะได้ความเร็วนะ อ่าเราดูกันว่าตัวนี้เป็นสายไหนนะครับ อ่า skill แรกเลยนะครับก็คือทำ damage ใส่เป้าหมายนินจุสึคืออะไรนะครับก็คืออ่าตัวละครโจมตีสายเวทนะตัวนี้ skill สองก็ทำ damage แรงขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยไม่มี ซี ซี เลยอะเป็น skill โจมตีที่แบบเดี่ยวๆเลยนะ ตรงๆเลยนะหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะอ่าดูท่าไม้ตายครับท่าไม้ตายเนี่ยเป็นตี เอล อี นะครับตีกลุ่มอ่าโอเค อ่าผมแนะนำแล้วกันเวลาเราเราเล่นนะเราใช้ตัวละครที่ตีกลุ่มอ่ะมันจะได้ผลดีมากๆนะแล้วก็มันจะ kill ศัตรูได้ไวแล้วก็ผ่านด่านได้เร็วนะครับ ตัวนี้ก็ทำ damage เป็นกลุ่มนะครับความแรงเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์แบบกลุ่มนะครับ แล้วก็ฝ่ายเราทั้งหมดเนี่ยจะได้ฟื้นฟูความโกรธหนึ่งร้อยหน่วยนะฮะแล้วก็อ่า skill ปลดล็อกสิบห้าดาวโอ้โหทำไมมันปลดล็อกไกลจังวะ โอ้โห ขอดู passive หน่อยนะครับ passive เนี่ยจะเป็น อ่าหลังทุกการโจมตีความเร็วนะครับและโบนัสความเสียหายจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อถือว่าดีนะก็คือได้ความเร็วเพิ่มขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้น ถ้าผมมองจากตรงนี้นะครับก็ ก็เป็นสายโจมตีนะครับ แบบโจมตีธรรมดาแหละไม่ได้เป็นโจมตีกึ่งแท้งหรือโจมตีกึ่ง กึ่ง skill อะไรก็ตามเนาะก็เป็นสายโจมตีทั่วๆไปนะครับ ผมรู้สึกว่าความสามารถมันยังไม่ค่อยไม่ค่อย โอ พี เท่าไหร่นะฮะผมรู้สึกมันธรรมดาเกินเพราะว่า ถ้าไม่ตายความแรงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเองถือว่าเบามากนะ แต่ต้องมาดูอีกทีว่ามันจะเก่งตอนที่อัปเกรดหรือเปล่านะส่วน passive อีกสองอันเนี่ยจะเป็นการปลดล็อกดาวน์เนาะ ก็จะได้พวก damage พี วี พี แล้วก็ลด damage พี วี พี ประมาณนี้ ส่วนระบบพันธะเนี่ยเราไปดูได้นะครับ จะมีการจับคู่เนาะ อ่ะโอเคเรามาเล่นกันก่อน ก็เวลาเราเล่นกิจกรรมตัวนี้เนาะก็ใช้ตั๋วนะครับ ตั๋วดาวสีฟ้าฟ้าน้ำเงินเนาะก็การันตีอยู่ที่ห้ารอบนะครับ กดสิบครั้งห้ารอบ เราจะได้ตัวละครไปเลยนะครับ ตัวนี้ นอกเหนือจากการหาแบบเติมแล้วเนี่ยมันจะมีการหาแบบแจกฟรีด้วยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ รับฟรีไปก่อน อ่าแล้วก็แนะนำนะครับให้ใช้เพชรทองซื้อเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ point เติมนะ เดี๋ยวเรารับจากตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วกัน อ่าเรียบร้อยเนาะ อันนี้ซื้อได้สามครั้ง อ่ะนี่ก็ตันตันพอดี แถวล่างเนี่ยนะครับ ถ้าไม่พอนะ ก็มาเติมได้นะครับ จะใช้ เก้าสิบแปด เหรียญขั้นต่ำเลย สิบสอง ใบ แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ สูงสุดเนี่ย สองพันแปดสิบแปด เหรียญจะได้ประมาณ ร้อย ใบ แล้วก็ขวามือเนี่ยนะครับ จะเห็นนะครับว่าจะมี อ่า หนึ่งหกแปดแปด เหรียญเนาะ จะได้ตั๋ว แปดสิบ ใบกับตัวโปรไฟล์รูปภาพนะฮะ อันนี้เอาไว้ปลดล็อก status ได้ แนะนำนะครับให้ซื้อไปเลยนะ อันนี้ซื้อไว้อันหนึ่งนะครับ อันนี้สำคัญมากๆของดีนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่หาตั๋วได้ก็คือตรงนี้ อันนี้จะเป็นรางวัลอัพดาวเนาะ อ่า ถ้าเรามีตัวละครอัพดาวเนี่ย เรามารับได้เลยนะครับ ตรงนี้ ห้าดาวเนี่ยจะได้ตั๋วสิบใบนะครับ โอเคไหม เราก็รับไปตามปกตินะ อันนี้เป็นของฟรีนะครับ รับไปเลย ข้างล่างเนี่ยก็เอาใช้ point ซื้อเหมือนกันนะครับ ก็เริ่มต้นที่ สามร้อยยี่สิบแปด นะ ได้ถึง สี่สิบห้า ใบเลย แล้วก็สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะ ถ้าตั๋วไม่พอก็ซื้อได้ อ่ะ ตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใบนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่ม ห้าสิบ ครั้ง ห้า รอบ อ่า ห้าสิบ สุ่ม สิบ ครั้ง ห้ารอบให้ดูนะฮะ มันจะใช้ตั๋วอะไร ห้าสิบ ใบนะครับ อ่ะ จัดไปเลย อ่า เวลาเราเล่นเนี่ยนะครับ ในการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ย เราจะได้รับพวกอุปกรณ์เนาะ อุปกรณ์สูงสุดก็น่าจะเป็นสีทองนะครับ อ่ะ คราวนี้เนี่ยนะครับ ในการเล่นเนี่ยก็คือมันจะมีคะแนนเนาะ เราก็แค่ อ่า คงคะแนนไว้นะครับ สะสมคะแนนไว้ อันดับหนึ่งเนี่ย จะได้คาคาชิไปนะฮะ แล้วก็ได้เศษ สองร้อยสี่สิบ แล้วก็ได้ดาวอัปเกรด อัปเกรดดาวประดับเนาะ อันดับสองเนี่ยแปดร้อยแต้มนะครับ ได้ตัวละครกับเศษ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันดับสาม หกร้อยคะแนน ได้เศษ ได้เศษ สี่สิบ เนาะ แล้วก็ตัวละครหนึ่งตัว สี่ถึงหก นะฮะ จะได้คาคาชินะครับ ตั้งแต่ เจ็ด เป็นต้นไปเนี่ย เราจะได้แค่เศษคาคาชิ จะรวมเป็นตัวละครไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างน้อย โอเค ถ้าได้คาคาชิเนี่ย เราก็ติดหนึ่งในหกก็ยังดีนะครับ แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงครับ เวลาเราสุ่มเนี่ย ห้าครั้ง สิบ รอบ ห้า ครั้ง เราได้คาคาชิอยู่แล้วนะครับ เป็นการันตีอยู่แล้วเนาะ ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดู แล้วก็ข้างล่างเนี่ย คะแนนของมันเนาะ ทุกๆการสะสมคะแนน สิบ เป็นต้นไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนน่ะ เราจะได้เศษคาคาชินะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ สองร้อย นะครับ สองร้อย เศษนะฮะ จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะ ได้ สองร้อย เศษ เราก็จะรวมคาคาชิได้ สอง ตัวนะ อ่ะ เดี๋ยวผมมาสุ่มกันดูแล้วกัน ผมจะสุ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบนะ อ่ะ สิบ ใบแรกนะครับ จัดเลย อ่า สิบใบครั้งที่สองครับ อ่าสิบใบสาม โอเคสิบใบครั้งที่สี่ แล้วก็นี่ครับครั้งนี้จะการันตีนะ นี่ได้เลยปะเนี่ยผมบอกคือสิบครั้งนะครับห้ารอบคุณจะได้คาคาชิหนึ่งตัวแน่ๆโอเคไหมอ่าผมมากดต่อนะครับ ผมจะใช้ตั๋วให้หมดเลยนี่คือตั๋วฟรีที่ผมกดรับมาเมื่อสักครู่นะ อ่าสองครั้งสาม แล้วก็สี่ แล้วก็ห้ารอบนี้ก็ออกหนึ่งตัว เห็นไหมได้สองตัวโอเคป่ะ อ่ะต่ออีกห้าครั้งครับสิบรอบสิบครั้งห้ารอบเลยต้องพูดแบบนี้เนาะ สาม สี่ แล้วก็ห้าเห็นไหมครับออกมาแล้วเรียบร้อย จบก็หนึ่งร้อยห้าสิบใบได้คาคาชิสามตัว แค่นี้ก็เอาไปเล่นได้แล้วนะครับแล้วเราก็เปิดกล่องข้างล่างได้อีกนะ ได้สองเศษ สี่ อันนี้เท่าไหร่สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสิบเป็นสิบเจ็ดใช่ไหม สิบเจ็ดบวกยี่สิบเป็นสามสิบเจ็ดนะครับ สามเจ็ดบวกสามสิบเป็นหกสิบเจ็ดนะฮะ หกเจ็ดบวก สี่สิบเป็นร้อยเจ็ดนะครับ ร้อยเจ็ดร้อยห้าเจ็ดนะฮะ ร้อยห้าเจ็ดสองร้อยสิบเจ็ดนะฮะก็คือได้สองตัว ก็เท่ากับว่าเมื่อกี้เรากดไปร้อยห้าสิบใบเนาะ เราได้คาคาชิมาสามตัว บวกกับเศษอีกสองตัวก็เป็นห้าเนี่ยแค่นี้เราก็มีคาคาชิเล่นห้าตัวละโดยที่ยังไม่ต้องรอกิจกรรมหมดเลยนะครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่สองนะฮะ ก็ตามหลังอันดับหนึ่งอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนก็แล้วแต่นะครับ เท่าที่ผมมองนะอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเนี่ยรางวัลไม่ได้ต่างกันยังไงก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสตรงนี้นะครับเรามีหนทางในการหาตัวละครเยอะแยะมากมายนะครับ ต่อมาครับ นี่ตู้กาชาตัวนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นตู้กาชา สาม เอส หรือ Triple S เนาะก็จะเป็นเทมารินะฮะตัวนี้เทมาริก็ ตัวละครพลังหกร้อยห้าสิบความสามารถของเทมาริเนี่ยทำ damage ใส่เป้าหมายแบบเดียวแล้วก็เพิ่ม critical นะ อันนี้ตีแรงขึ้น แล้วก็เพิ่ม cri หลักๆนี่เป็น damage cri นะครับมีการขโมย ความสามารถ speed ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นสาย damage นะครับ ตัวที่สองเนี่ยเป็นมากุโร่นะครับตัวนี้ คังกุโร่สงครามนินจาตัวนี้พลังหกร้อยห้าสิบความสามารถของตัวนี้เนี่ยก็ อ่ามี ซี ซี ติดพิษตัวนี้เป็นสาย skill นะครับเป็นสาย skill มีฟื้นฟู เอช พี ด้วยนะฮะอ่าตัวหนึ่งเป็นสาย damage ตัวหนึ่งเป็นสายอ่า skill นะครับสาย skill ติดพิษเผาไหม้เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรดีนะฮะอ่ะวิธีเล่นกิจกรรมนี้ก็ใช้ตั๋วดาวแดงนะครับที่เป็นตั๋วดาวสีแดง นะครับในการเล่นก็ หาได้นะครับจากการนี่ครับตรงนี้ อ่าให้เราเข้ามารับฟรีได้ตรงนี้นะ อ่ารับฟรีได้เลยนะเหมือนกันรับเหมือนคล้ายๆตู้ ยู อาร์ นะครับถ้าไม่พอนะครับก็มากดซื้อข้างล่างได้แล้วก็จะมีรูปโปรไฟล์ด้วยก็มาซื้อได้นะครับ อ่าเอาไปปลดล็อก skin นะแถวสองก็เหมือนกันนะครับ รับได้จากการอัพดาวสิบใบแล้วก็ ถ้าไม่พอก็เอา point มาซื้อได้ซื้อต่อได้นะครับตรงนี้เนาะ อ่าก็เวลาเราเล่นนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ อ่ะสิบครั้ง รอบที่หนึ่ง เหมือนกันนะครับ มันจะออกประมาณรอบที่ห้าเอาออกเลยครับอ่ะ ในการออกของมันเนี่ยนะครับ ในการสุ่มสิบครั้งแต่ละรอบเนี่ยคุณจะได้ สอง เอส หรือ เอส เอส เนี่ยหนึ่งตัว แต่เรามาดูกันว่าเราจะได้ สาม เอส ครั้งที่เท่าไหร่เนาะอ่ะสิบครั้งรอบที่สองครับ จัดไปเลยตรงนี้ สิบครั้งรอบที่สองโอเค อ่ารอบสามนะครับ รอบสามรอบสาม อ่ะโอเค รอบสี่ อ่ารอบที่ห้านะครับ อ่ะโอเค ก็อย่างที่ผมบอกคือห้ารอบแหละก็ได้เราก็เลือกเลยตัวใดตัวหนึ่ง โอเคไหม อ่ะเราก็กดต่ออีกห้าครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งนะครับโคตรง่ายนะครับ อ่ะ ครบละห้ารอบเราก็เลือกตัวขวาแทน เนี่ยแค่นี้เราก็มีตัวละครเล่นแล้วนะครับคือตัวละคร สาม เอส เนี่ยมันก็เป็นตัวละครอีกไทป์หนึ่งที่เล่นได้นะ มันบางตัวเนี่ยถ้าเกิดอัพดีๆก็จะเก่งเหมือนกันนะครับแล้วก็เอาไปใช้อัพพันธะได้ด้วยนะตรงนี้ อ่ะต่อมานะครับก็ ให้รับของก่อนเมื่อกี้ตรงนี้เวลาเราใช้ point แต่ละวันเนาะแล้วก็ไปที่ร้านค้านะครับ แล้วก็ไปที่รับของตัวนี้ทุกคนอย่าลืมมารับของด้วยนะครับ มันมีของแจกฟรีแบบเป็นทุกวันนะครับ เนี่ยตู้กาชาก็จะประมาณนี้สองตู้เนาะ ส่วน ยู อาร์ สัปดาห์นะครับ ยู อาร์ สัปดาห์ อ่ะยังอ่ะเปลี่ยนนะครับ ยู อาร์ สัปดาห์เนี่ยจะเป็น นางาโตะนะครับเอนโดเทนเซนะครับตัวนี้นะก็เราจะใช้อ่าเพชรทองซื้อหรือจะใช้ point ซื้อก็ได้นะครับตรงนี้เนาะถ้าเราซื้อเราก็จะซื้อไว้อย่างผมจะลองซื้อให้ดู ซื้อไว้สักสามกล่องแล้วเราไปลองเปิดดู อ่ะเปิดเลยตรงนี้ แล้วก็อันนี้จะเหมือนเดิมเนาะโอเคนี่จะเหมือนเดิมก็มีแค่เปลี่ยนแค่ตู้เดียว โอเคอันนี้ก็อย่าลืมมารับของด้วยนะครับ อ่าง่ายๆนะตรงนี้ สบายๆนะครับ อ่ะโอเคก็เรามาลองเปิดกันดูในกระเป๋านะฮะ เดี๋ยวได้มาก็จะเป็นประมาณนี้นางาโตะเอนโดอะไรพวกนี้ครับเปิดไป อ่ะถ้าถ้าได้จะเป็นกล่องนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เนี่ยพวกตัวละครพิเศษเราก็เปิดเอา อ่ะโอเคก็อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่าอัปเดตตู้ ยู อาร์ ใหม่นะครับก็จะเป็น ตัว ทาคาชินะ ยู อาร์ ตัวนี้ก็อย่าลืมมาเล่นกันได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก่อนจะจากกันรบกวนทุกคนฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้วเราพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ